สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผม วันนี้มีคนขอมาบอกว่าให้รีวิวของฟรีในเกมนี้โดยที่ไม่ใช่ของเติม โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนว่าสิ่งที่ผมมีในโหมดนี้นะผมไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียวเลยนะเอาตรงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวไปทีละอย่างแล้วกันว่าใน map นี้ของฟรีมันมีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นถ้าเราอัปเกรดมาจนสุดทุกอย่างหรือไม่สุดก็ช่างหรือหรือฐานทัพสุด เดี๋ยวเอาเครื่องบินกับ รถถังไม่ใช่ดิเครื่องบินกับเรือไว้ทีหลังแล้วกัน โอเคนี่ฐานทัพของเราก็จะมีชั้นใต้ดินนะครับผมก็จะประมาณนี้นะก็จะมีคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันจะช่วยอะไรวะ แต่ผมไม่สามารถซื้อได้เว้ย <laughs> ของพวกเนี้ยเรืออะไรอ๋อได้ได้ได้ดิอัปเกรดอัปเกรดเอออัปเกรดพวกเรือพวกอะไรเนี่ยไปเรื่อยๆนะ ใช่ใช่ใช่มันก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าอันไหนเราไม่มีเราก็อัพไม่ได้อย่างงี้เรือดำน้ำอะไรเนี่ยพวกนี้ผมไม่มีอันนี้ก็น่าจะ ซื้อเอาก่อนค่อยอัพได้นะผมมีแค่นี้นะ ใช่ไหมวะ เออมันอัพได้แค่สองอันเนี่ย ที่เหลือก็เติมเอาโอเค อันนี้ก็จะเป็น หมวกอะไรต่างๆนี่อุปกรณ์ดำนงดำน้ำเออก็ว่าไประเบิด ซี โฟ นะ ที่เราสามารถเอาไปวางได้แล้วก็ กดแบบนี้มันก็จะระเบิด แล้วก็แล้วก็อันเนี้ย เป็น หนามกระจับเออนี่เป็นรถเดินผ่านแล้วยางแตกนี่อันนี้ก็เป็นยิง flare นะส่งสัญญาณ ปี มันก็จะปิ้วแบบนี้เออมันก็จะเป็นแดงๆอันนี้ก็จะเป็นระเบิดน่าจะระเบิดควันหรือเปล่าวะสโมก นี่ระเบิดควัน อันนี้ก็จะเป็นแว่นตาสีเขียวๆนะ ที่เราจะใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นสีเขียวนี่แบบนี้เราใส่เข้าไปแล้วก็กดกดมาที่ item แล้วก็คลิกนะมันจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ อ้าวแล้วทำไงมันจะเลิกเป็นเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ผมแต่งตัวเป็นอะไรมาเนี่ย มาเมื่อกี้ผมรีตัวละครแล้วนะเดี๋ยวให้ให้มันกลับมาเป็นโหมดเดิมแล้วก็จะมีปืนอะไรต่างๆมีชุดอะไรต่างๆที่เราสามารถใส่ได้โอเค เดี๋ยวกูยังใส่แว่นอันนี้อยู่ เนี่ยก็จะมีปืนอะไรต่างๆนะอันนี้คงไม่พูดเยอะหรอกเพราะว่าทุกคนน่าจะเล่นเป็นอันนี้เป็นระเบิดเออของฟรีนะ แล้วก็ชั้นต่อมาชั้นสองนะครับผม ชั้นสองก็จะเป็นพวกพวกปืนพวกชุดเกราะอะไรต่างๆนี่ปืนก็จัดเต็มเลยทีเดียวนี่ก็เป็นชุดเกราะที่อัปเกรดขึ้นมานะครับผมมันจะเพิ่ม อี พี เพิ่ม เกราะให้เราเพิ่มความป้องกันอะไรให้เรานี่หมวกเนี่ยเพิ่มเพิ่มเลือดสี่สิบอะไรก็ว่าไปมีมีดนะ ปืนหลายๆชนิดผมก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเหมือนกัน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชั้นนี่นี่ชุดนี้ผมชอบมากเลยมันโคตรใหญ่เลยนะแล้วแบบเพิ่ม เอช พี ห้าสิบ อันนี้ก็เป็นชุดเกราะอีกชั้นหนึ่งที่เราสามารถใส่คู่กับชุดนี้ได้ประมาณนั้น โอเคนี่แหละก็จะมี sniper มี Barrett อะไรเนี่ยเออใช่ไหม มีมีดดาบซามูไรเออเนี่ยที่สามารถฟันแต่พวกนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรเว้ย โอเคแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับผมคอมพิวเตอร์เครื่องนี้สามารถปล่อยโดรนได้นะครับผมโดยที่เราบังคับโดรน ไปแบบเนี้ยสมมุติว่าผมจะเอาลำไหนผมต้องใช้เงินในเกมเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่ สิบ เอ็ม ใช่ไหม ผมจะใช้ลำนี้ลำหมื่นห้าเนี่ยเออแล้วก็สามารถบังคับได้ บังคับเหมือนบังคับเครื่องบินเลยกด E เพื่อขึ้น กด S ถอยหลังกด W เดินหน้ากด E อีกรอบให้มันลงใช่ไหมวะ กด Q เพื่อลงเออ เราสามารถเอาโดรนเนี่ยไปไปยิงเนี่ยไปไปยิงคนอื่นได้ประมาณนั้น เนี่ยจนกว่าแบตจะหมดนะ เออแล้วก็อันเนี้ย ไขควงเนี่ยน่าจะ น่าจะใช้ซ่อมเวลาสมมุติว่าเราขี่รถถังไป แล้วมันโดนเขายิงอ่ะเราก็สามารถซ่อมได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมคิดว่ามันน่าจะใช่แหละ ไม่งั้นมันจะมีประแจมาทำไมเพราะว่ามันกดตีก็ไม่ได้ แล้วก็มีฐานทัพอะไรต่างๆของพวกนี้ก็เป็นของฟรีเหมือนกันนะแต่มันเป็นคล้ายๆว่าลูกน้องเราฝึก ฝึกการรบอะไรสักอย่างโอเค ข้างบนหอคอยก็จะมีปืน ปืนที่เราสามารถ ใช้ได้นะ ปืนอะไรว่าบนหอคอยว่ามันจะมีอยู่นะนี่นี่นี่เนี่ย เนี่ยพวกปืนเนี่ย ยิงแรงเลยทีเดียว นี่มีปืน มีมีทั้งสองด้านหรือเปล่าโอ้มีด้านเดียวนี่หว่าแล้วก็มีปืนกลเนี่ย แลมโบ้เออยิงประมาณนี้โอเคที่เหลือก็เติมเอาเดี๋ยวเราจะมาดูในโรงรถว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม เนี่ยเราก็จะมีเนี่ยพวกเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ขี่บนหิมะหรือเปล่าน่าจะใช่นะ แล้วก็มีรถอะไรต่างๆรถจิ๊บรถอะไรพวกเนี้ยเออเนี่ยมีรถพวกเนี้ยของฟรีหมดนะเนี่ยเนี่ยก็ของฟรีรถสิบล้อ แล้วก็มีอะไรวะนี่มีรถจิ๊บนี่รถจิ๊บคันเนี้ย อันนี้รถถัง รถถังอันรถถังคันนี้เติมเอานะ ไม่เกี่ยวนะอันเหลืองๆแต่อันเนี้ยเนี่ยทำภารกิจเอาทำ quest เอาตอนนั้นตอนนี้ ตอนนี้หมดไปแล้วนะหมดเขตไปแล้วทำ quest เอารถถังอันนี้โอเคที่มันเก็บ item สิบชิ้นนะหา ก็เป็นของฟรีเหมือนกันนะครับผมต่อไปเราจะไปดูข้างบนว่ามันมีอะไรบ้าง ข้างบนก็จะมีมีเฮลิคอปเตอร์คันเดียวนะ ลำเดียวคันเดียวบ้าเลยเฮลิคอปเตอร์ก็จะประมาณนี้แหละอันนี้ของฟรีเหมือนกันโอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูที่ ที่หลังฐานทัพเรามันมีอะไรบ้าง ที่เป็นของฟรีเท่านั้นแล้วก็จะเป็นเรือเล็กๆเรือเออโอเคแค่นี้ แล้วก็จะมี banana boat เขาเรียกอะไรวะ <laughs> นั่นแหละ ส่วนข้างหลังตอนตรงตรงนั้นน่ะเดี๋ยวผมพาขี่ขี่ไปดูมันไม่มีอะไรเลย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเติมเอาอีกหรือเปล่า อันนี้ก็จะเหมือนเป็นเครื่องบินอีกอันหนึ่งเออใช่ เครื่องบินที่อยู่ในฐานทัพข้างหลังของเรา อ๋อเป็นเป็นลำเดียวกัน โอเค มีอะไรอีกที่อันนี้น่าจะเติมเอาหรือเปล่าเครื่องบินรบสุดยอดเลยนะเนี่ยคันเนี้ย ลำเนี้ยเออ ก็จะประมาณนั้นนะใช้ใช้เงินเติมอย่างเดียว ฐานทัพข้างหลังของเรา มาโอเคต่อไปสิ่งที่จะ สิ่งสิ่งที่ไม่ได้ใช้ตังค์ เติมเอาอีกก็คือ แต่มันก็ต้องใช้ตังค์ในเกมแหละแต่ไม่ไม่ได้ใช้ตังค์เติมไง ก็เป็นสุดยอดเรือรบนะครับผมอัปเกรดคันนี้ประมาณ สามสิบ เอ็ม นะทั้งหมด ก็เก็บตังค์กันเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็อัพได้อยู่ดีแหละเออประมาณนั้นแหละ ต่อไปก็จะเป็น เป็นอะไรเป็นเครื่องบิน บี สิบเจ็ด เนี่ยเครื่องนี้ก็อัปเกรดประมาณ ยี่สิบล้านถึงยี่สิบห้าล้านนะเอาให้สุดเลย ถ้าถ้าถ้าซื้อถ้าซื้อนี่มันจะหมดไม่ไม่รู้มันไม่รู้เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ แล้วก็มีเรือเออ เนี่ยถ้าเราอัปเกรดเราก็มาตรงคอมตรงเนี้ย เนี่ยมาอัปเกรดตรงเนี้ยเรื่อยๆก็คลิกเข้าไปกด E แล้วก็เนี่ยมันจะขึ้นมันจะขึ้นอัปเกรดตรงนี้แล้วก็จำนวนเงินนะ เราก็อัพไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มเนี่ยถ้ามันไม่ขึ้นเงินแสดงว่ามันเต็มก็จะประมาณนี้แหละของฟรีในโหมดนี้นะ ผมไม่ได้เติมสักบาทเลย <laughs> ก็แค่นั้นแหละมันมันมีให้เติมเยอะอยู่นะ ก็อย่างเช่นเราจะเอาสุนัขดมกลิ่นใช่ไหมเนี่ยพวกตัวเนี้ยเออ ในฐานทัพแล้วก็ เครื่องบินรบแล้วก็เครื่องรถถังบางบางอันนะที่ที่เราไม่มีแล้วก็ปืนบางกระบอกที่จะต้องเติมเอาแล้วก็เรือดำน้ำแล้วก็อะไรอีกที่จะที่ที่จะต้องใช้เงินเติมอ่ะเนี่ยพวกเนี้ยของพวกเนี้ย ปืนอะไรเนี่ยเออดูน่ากลัวเนี่ยปืนพวกเนี้ย น่าจะแรงนะดู นั่นแหละของเติม ของฟรีก็จะประมาณนี้นะครับผมนะโอเคจบคลิปแล้วนะอันนี้คืออะไรวะ มีเครื่องบินรบสุดยอดเลยนะเนี่ย โอเคนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม กับของฟรีในโหมด Military Tycoon นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละก็พยายามเล่นแล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็ถ้าถ้าเราไม่เล่นเราก็เปิดทิ้งไว้สักไม่เกินยี่สิบนาทีนะถ้ายี่สิบนาทีเกมมันจะรีใหม่ไป แล้วก็เปิดทิ้งไว้แล้วก็ มาเก็บตังค์เรื่อยๆแบบนี้เออมันก็จะขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆผมก็ใช้วิธีนี้นะ เปิดทิ้งไว้แล้วก็มาดูประมาณนั้นแหละมันก็จะหาตังค์ให้เราได้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย